จบคอนน้องเก่งมากทุกคน แล้วนุกพูดดีมาก ทุกอย่างทุกเรื่องราวปล่อยให้ข้างบ้านป้าข้างบ้านเขาเถียงกันไปเหอะ ตีกันไปด้วย <laughs> ตีกันเลย เป็นบุ๋มยุตีกันเลย น้องพูดดี แล้วนุกเขาเป็นคนเสียสละ ด้วยนุกเขาให้วงเดิมกับปาย เพราะว่าน้องเลือกที่จะเดินใหม่ น้องเลือกที่จะไปฝึก น้องเลือกที่จะไปแบบไม่ให้ปายไปเริ่มต้นใหม่อะนุกเป็นคนเสียสละมากนะทุกคน น้องเลือกที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับวงใหม่อะเขาแบบเขาสุดยอด แล้วน้องอยู่เหนือดราม่ามาก แล้วน้องแบบโตขึ้นเยอะมาก ไม่เก็บเอาทุกอย่างมาคิดเหมือนเมื่อก่อนสมัยเด็กๆ ตอนนี้เขาเป็นระดับ CEO เขาเป็นระดับบอส เขาต้องบริหารคนเยอะ เขาต้องมาแบบ ต้องมาบริหารเองอะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ค่ายเขาบริหารให้ เขาให้ไปทำงานนู่นนี่นั่น เขาวางแผนให้เสร็จสรรพ แต่ตอนนี้ไม่ น้องต้องมาคิด ต้องมาลงมือเอง แล้วนุกก็เลือกที่จะเสียสละให้ปายด้วยวงเก่า ปายจะได้ไม่ต้องมาฝึกหรือมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ นุกเลือกที่จะมานับหนึ่งเอง แล้วน้องก็ไม่ได้ทิ้งกัน แล้วน้องก็ไม่ได้ปล่อยมือกัน ถ้าทุกคนเปิดใจนะ ถ้าทุกคนไม่ไปฟังป้าข้างบ้านมาก ทุกคนจะไม่แบบไม่รู้สึกนอยหรือไม่รู้สึกว่าเขาจะปล่อยมือกันเลย ถ้าไม่ไปฟังป้าข้างบ้านมาก น้องพูดหนักแน่นมาก น้องพูดแบบ คุณมีเงินจ้างไหม เอาอย่างนี้ เหมือนที่บุ๋มเคยพูดว่า จ้างเดี่ยวจ้างคู่จ้างกี่วงน้องไปหมดแหละ ถ้ามีเงิน ถ้ามีคนจ้างอ่ะ ถ้าคุณอยากให้เขาไปคู่กันคุณก็จ้างน้องสิไปทุกเดือนน่ะ ทุกวันน่ะ เนาะ คือแบบมันไม่ต้องหน่อย ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องฟังป้าข้างบ้านเยอะอ่ะ จริง ทุกคนคือแบบอย่างวันนี้น้องพูดชัดเจนมาก ไม่ต้องมีคำถามเลยว่าน้องจะปล่อยมือกันไหม นุกพูดชัดเจนมากวันนี้เนาะทุกคนหรือใครไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องพูด ไม่รู้นะผมว่าวันนี้น้องชัดเจนมาก น้องพูดชัดเจน น้องไม่มีทางปล่อยมือ แล้วปายก็ออกมาโพสต์แล้วด้วยว่างานคู่น้องยังรับกันเหมือนเดิม นุกเขาก็บอกว่างานคู่เขายังรับเหมือนเดิม ใครจะไม่รับถ้ามีคนจ้างเนาะเปิดใจรักเขา เปิดใจรับเขาแล้วมองเขาดีๆทุกคน อย่าไปฟังป้าข้างบ้านเยอะ
อ๋อได้ครับมา ได้ครับได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยคนอุดรคนบ้านไก่เลื่อนเคียงกันตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยยืนอยู่ข้างนี่เห็นว่ามันโอ้ยเดี๋ยวผมปล่อยผมอยู่ไหน ขยับมาจังหน่อย ขยับไปอีกพี่ขยับมากลางๆสักหน่อย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับพี่เจ้าของร้านก่อนนะ ครับมา
บอกว่าดูแลเจ้าดี
ข้างหลังครับร่วมเฟรมด้วยนะ1 2ไป เอาเย่พร้อมกัน1 1 2เย่ ขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับไอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญ เฮียสมาร์ทนะครับขึ้นมาบนเวทีเฮียมาร์ทนะฮะแล้วก็แม่กรอย
ขอเสียงปรบมือให้น้องนุ๊กธนดลอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ขอเสียงให้ริชแบนด์ดังๆด้วยได้ไหม ก้าวแรกของนุ๊กธนดลดีไหมคะ
การเติบโตของน้องนะ ตั้งแต่ คอนเสิร์ตแรกอะ ที่จ้างน้องไปที่ปรานบุรีนะคะจนถึงตอนนี้ คือ น้องเติบโตขึ้นจริงๆ คือหลังจากนี้แม่ขอให้น้องประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะลูกนะเป็นที่รักของพี่ๆ FC ตลอดไปเลยนะ
ครับ
รักหนูนะลูกนะ
ขอให้น้องนุ๊กพูดอะไรกับพี่ FC ที่วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ก้าวแรกของปี 2567 ค่ะ
ครับก็ขอโอ้ยยัง ก็เดือนเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน3 วัน 2 คืนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเฮียมาสแม่ลุงนะครับ นี่ซึ่งเป็นขอบคุณแม่กอยด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ นี่ซึ่งเป็นงานแรกที่พวกเราลิสแบนได้มาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มันเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกนุกก็ไม่รู้ว่ามันจะ ดีไหมหรือโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ให้โอกาสนุกแล้วก็วงนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ FC หน้าเวทีอย่าปาเบาดู ขอบคุณพี่พี่ FC หน้าเวที แล้วก็อยู่ใน stream live ทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ หลายๆ คนอาจจะเกิดคำถามว่า นุกมีวงอีกวงหนึ่งแล้ว ปายก็มีวงอีกวงหนึ่งแล้ว แล้วจะยังมีคอนคู่ไหมคือคอนคู่อยากจะบอกว่ามีเหมือนเดิมครับ คือการที่ หยุด หยุดหยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ก็มีเหมือนเดิมครับ มีคอนคู่ อยากจะบอกว่าทำไมพวกเราถึงฟอร์มวงปายฟอร์มวงอีกวงหนึ่งนุกฟอร์มวงอีกวงหนึ่งคือมันไม่รู้ครับว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเผื่ออนาคตข้างหน้าปายมีงานเช้า นุกอาจจะมีงานบ่ายหรืองานเย็น วงดนตรีก็คงโอ้โหเขาเหนื่อยแน่นอนเขาแยกร่างไม่ได้แน่นอน ครับ นุกก็เลย ได้มาฟูลิสแบนขึ้นมา นุกก็บอกพี่ๆสิงห์มิวสิกแบนด์อยู่ว่าเออพี่ครับ ก็นุกต้องออกมามีวงอีกวงหนึ่งนะ เพราะว่า ในอนาคตเราไม่รู้ไงเผื่อมีงานด้วยกันหรืองานวันเดียวกันอะไรเงี้ย เราก็ต้องต่างคนต่างมีงานต่างคนต่างลุย แต่ถ้ามีงานคู่ ลิสแบนว่าง ก็มาเล่นกับลิสแบน ออนเดอะลาสว่างก็เล่นกับออนเดอะลาส ครับ ก็ยังคงเดิมเหมือนเดิมครับทุกคนครับ ยังเหมือนเดิมเลย ก็อยากจะบอกอีกหนึ่งคำนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวปล่อยให้ป้าข้างบ้านเขาเถียงกันไปเถอะ
ขอเสียงดังๆให้นุกธนดลหน่อยเร็ว โอเค